หากท่านมองหาหูฟังราคาไม่เกิน 3,000 บาท คลิปนี้มีคำตอบครับ
คลิปนี้มีคำตอบครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บกุ๊กจาก 425 Audio ครับ
เช็ค 425 Audio ครับ
ครับวันนี้เราจะมาแนะนำหูฟังไร้สายในย่านราคาไม่เกิน 3,000 บาทนะครับ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 4 แบรนด์นะครับที่เราจะมาแนะนำทุกท่านในวันนี้
มีแบรนด์อะไรบ้างพี่กุ๊ก
ก็มี Edifier
SoundPEATS
แล้วก็มี One Audio นะครับ
อืม
แล้วก็มี Fiil
อืม
นะครับ เดี๋ยวแต่ละตัวเนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้วเหมาะกับใครบ้าง เดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาอธิบายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ
ครับ
ก่อนที่เราจะไปรับชมรีวิวกันนะครับผมรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวหูฟังดีๆจากเรา 425DEGREE ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบรนด์แรกกันเลยดีกว่านะครับพี่กุ๊กก็
นั่นก็คือ SoundPEATS นะครับแบรนด์ขวัญใจวัยรุ่น
โอเคเดี๋ยว สำหรับใครที่แบบมองหาหูฟังที่คุณภาพดีเกินราคาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
แล้วเขาดังมากเลยนะ SoundPEATS ใช่
ใช่ดังมากแบรนด์ SoundPEATS แล้วก็
คนใช้เยอะมาก
คือแบรนด์เนี้ยจะจุดเด่นจะอยู่ที่ความแบบแบรนด์ได้รับความนิยมในตลาดประเทศไทยเนอะ
ใช่
จุดเด่นก็คือแบบราคาถูกแต่ว่าฟีเจอร์หรือเสียงอะไรเงี้ยแบบคุ้มค่าคุ้มราคา
มาก
นะครับเดี๋ยวตัวแรกผมจะขอเริ่มที่เป็น SoundPEATS Air 4
อ่ะ
สำหรับรุ่นนี้
เป็นรุ่น
ผมต้องบอกว่ามันจะเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบแบบหูฟังแบบทรงแบบ earbud SoundPEATS Air 4 เนี้ยตอนนี้อยู่ที่ราคาประมาณ 2,390 บาทก็
เรื่องการสวมใส่เรื่องของเสียงเรื่องของไมค์เป็นยังไงบ้าง
ผมว่าการสวมใส่เนี่ยผมมองว่ารุ่นนี้จะตอบโจทย์กับคนที่แบบชื่นชอบการใช้ในชีวิตประจำวันที่แบบไม่ต้องแบบเครียดมากอ่ะ
อืม
คือบางคนที่แบบเครียดเรื่องเสียงอะไรเงี้ยอาจจะต้องไปในเรื่อง in-ear อะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นทรง
ใช่
earbud อย่างเงี้ยอาจจะแบบเนี่ยใส่ไปแล้วก็นั่งคุยกับคนอื่นไปด้วย
เน้นแบบฟังชิลๆเรื่อยๆมากกว่า
แล้วสมมุติว่าเปิดเพลงแบบเบาๆคอๆอะไรอย่างเงี้ยใส่นั่งทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าตัวเนี้ยพวกทรงหูฟัง
อืม
earbud เนี่ยจะตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันเดินทางรถไฟฟ้าหรืออะไรเงี้ยแบบเรายังต้องการฟังเสียงประกาศสถานีอยู่หรืออะไรเงี้ยพวกหูฟังทรง
อืม อืม
earbud เนี่ยก็จะได้ยินสำหรับรุ่นเนี้ยจุดเด่นของเขาเนี่ยคือมันเป็นทรง earbud ใช่ไหมพี่แต่เรื่องเสียงอ่ะผมมองว่าคุณภาพเสียงเบสอะไรเงี้ยมันยังสามารถจับต้องได้แบบเกือบไปแตะระดับพวกหูฟัง
อืม
in-ear
ใช่
แต่ยังไม่แน่นถึง in-ear นะยังไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นก็คือ
อืม แต่ว่าเป็นเบสอยู่ในระดับที่แบบฟังแล้วรู้สึกแบบจับต้องได้ใช่
จับต้องได้คือแบบมันฟังเพลงได้หลากหลายแนวนะครับ
ใช่นะเช่นแนวเพลงอะไรบ้างมี
ผมมาฟังนะถ้าที่ผมชอบเลยนะ
อืม
อย่างจอห์นเมเยอร์หรือว่าที่แบบเพลงที่มันมีแบบกีตาร์ชัดๆหน่อยเสียงร้องชัดๆเสียงกลองแบบไม่ต้องร็อกจัดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จุดเด่นของ
อืม ดีมาก
SoundPEATS Air 4เนี่ยมันยังมีเรื่องของการแบบเชื่อมต่อ multipoint ต่อได้2 อุปกรณ์ใช่
แล้วไมค์เขาก็ชัดด้วยใช่เพราะว่าที่คุณเชฟไปลองดูคือแบบไปใส่
ไม่ชัด
คุยในออฟฟิศคุยข้างนอกก็คือแบบปลายสายก็ฟังรู้เรื่อง
SoundPEAts Air 4 นะครับก็ง่ายๆคือเป็น earbud ที่ราคาแบบไม่เกิน
อืม
2,500
ครับ
แล้วก็อยู่ใน range แบบจับต้องได้แล้วก็ให้คุณภาพที่แบบสมราคา ใครชอบหูฟังทรง earbud ของ SoundPEAts น่ะผมมองว่า SoundPEAts Air 4 ตอนนี้ตอบโจทย์มากที่สุด
ใช่ก็เป็นตัวที่น่าใช้มากๆเลย
ประมาณนั้น ครับ
นะครับ
เดี๋ยวต่อไปเป็น SoundPEAts เหมือนกัน ใครที่ไม่ชอบ earbud บ้างแหละก็รุ่นนี้เป็น
earbud
SoundPEats Air 4 เหมือนกันแต่เป็น Air 4 Pro
Air 4 Pro ก็คือเป็น Air 4 ในร่างของหูฟังทรง In Ear นะครับผม
ใช่ ก็อย่างที่ผมบอกคือเนี่ยถ้าหยิบขึ้นออกมาอย่างเงี้ยจะเห็นว่าลักษณะหูฟังจะมีความแบบคล้ายกันมากเป็นทรงแบบหมีกาแล้วก็พวกวัสดุอะไรอย่างเงี้ยคล้ายกันเลยนะเป็นพลาสติกแบบว่าเกรดแบบเกรดเดียวกันน่ะอะไรประมาณนั้น
อืม ใช่ อืม
ความแตกต่างเนี่ยคือตรงนี้เลยข้างนู้นจะเป็น earbud ใช่ไหมแต่สำหรับ
อืม
Air 4 Pro เนี่ยมันจะเป็น in ear
ซึ่งจุดเด่นของตัวนี้ก็คือมีโหมดตัดเสียงรบกวนเนาะที่เรา test มาก็อยู่ในระดับที่ตัดได้เพียงพอต่อการใช้งานนะครับถ้าถามว่ามีตัวที่ตัดเงียบกว่าตัวนี้ไหมมี
อ่า ใช่ อืม
นะครับแต่ว่ามันก็อยู่ในระดับที่เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ
อืม ใช่
แล้วก็ในเรื่องของเสียง
ผมมองว่าใครที่ชอบเสียงเบสที่แบบอวบอิ่มขึ้นมาหน่อย
อืม
ผมว่าตัวนี้จะตอบโจทย์
อืม
คือเมื่อกี้ที่ผมพูดว่า Air 4 เนี่ยเสียงเบสจะไม่ได้ลงลึกแต่สำหรับ
อืม
Air 4 Pro เนี้ยผมว่ามันมีความลงลึกมากกว่า Air 4 เยอะแต่ว่าโทนโดยรวมเนี่ยจะมีความฟังไปในโทนเดียวกัน
มันฟิล
ก็คือแบบเสียงมีความฟังสนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่า ใช่สาวพี่ชอบจูน sound มาแบบประมาณแบบชอบเน้นเบสหนักๆอุ่นๆ
ใช่
warm ๆหน่อยอะไรเงี้ยสำหรับผมนะ
เหมือนเป็น sound ที่แบบคนไทยชื่นชอบอะไรประมาณนั้น
ใช่ฟังง่ายเป็นหูฟังที่ฟังสนุกตัวหนึ่งน่าจะตอบโจทย์คนที่แบบอยากได้หูฟังที่แบบเบสฟังสนุกสนุกหน่อยกับพวกป๊อป
ใช่
R&B อะไรเงี้ย
แล้วส่วนคนที่แบบต้องการคุยโทรศัพท์อะไรเงี้ย
ตัวนี้ก็
ผมเรียกว่า Air 4 กับ Air 4 Pro เนี่ยเหมือนเป็นแบบร่างเดียวกันเลยแต่แค่แบบรูปทรงคนละแตกต่างกันประมาณนั้นก็คือใครที่ชอบ
เป็นร่างเดียวกัน อืม
earbud ก็เป็น Air 4 ครับ แต่ว่าใครชอบเป็น In Ear ก็เป็น Air 4 Pro ต่อไปแบรนด์ที่2นะครับก็จะเป็นแบรนด์หูฟัง
อ่ะ
FiiO ถ้าบนโต๊ะนี้คืออยู่ในช่วง range 3,000 นะมีอยู่ตัวเดียวเลย
อ่ะ
นะครับก็จะเป็น FiiO CC Pro 2 จุดเด่นของ FiiO CC Pro 2 หลายคนอาจจะสงสัยว่าเนี่ยแล้วถ้าเกิดผมชอบเป็น In Ear เหมือนกันล่ะ แล้วถ้าเกิดไปเทียบกับ SoundPEats Air 4 Pro ที่ผ่านมาเมื่อกี้มันแตกต่างกันยังไง ผมต้องบอกว่าอย่างแรกเลยนะที่ผมสัมผัสได้เรื่องวัสดุของ
อืม วัสดุ
FiiO CC Pro 2 เนี่ยจะมีความแบบเป็นแบบมันพรีเมียมอ่ะเป็นโลหะ
มัน มันเป็นโลหะ
ผมมองว่าหูฟังแบรนด์ FiiO เนี่ยมีความแบบตอบโจทย์ในเรื่องของดีไซน์
อืม
นะครับที่ให้แบบความหรูหราอะไรอย่างนี้ แล้วก็จุดเด่นอย่างที่2คือ ระบบเสียงตัดเสียงรบกวน ANC
อืม อืม
ตัวนี้ FiiO CC Pro 2 มาพร้อม ANC ตัดเสียงรบกวนที่ผมเรียกว่า อยู่ในระดับเหมือน Air 4 Pro อ่ะเราเสียตังค์ไม่เกิน 3,000 อ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเรา happy กับการที่เสียตังค์ไปเท่านี้อย่างที่ 3 ที่ผมชอบคือเรื่องการเชื่อมต่อ
อืม
ที่มันเชื่อมต่อ Multi Point หรือว่า 2 อุปกรณ์ได้
แล้วผมว่าแล้วมันเป็นหูฟังรุ่นเดียวเลยที่แบบ
เอกลักษณ์แบบอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าอะไรหยิบออกด้วยมือเดียวได้แบบง่ายที่สุด
เนี่ยนี่ไงดูดิ
เนี่ยปึ๊บแล้วก็ใส่ได้เลยอะไร
พวกเรื่องฝุ่นหรือเรื่องอะไรเงี้ยมันจะอาจจะเข้าไปง่ายกว่าหูฟังที่มันมีแบบฝาพับอะไรอย่างนี้
ใช่ ถามว่าฝุ่นเข้าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นก็คือ ฝุ่นเนี่ยมันจะเป็นตัวแบบถ้าเกิดฝุ่นเข้าไปเยอะแล้วมันสะสมเยอะขั้ว
ขั้วแบตเตอรี่
ชาร์จ มันจะไปก่อนเลยนะครับก็ต้องระวังด้วยอะไรอย่างนี้
อืม ครับ ครับ แล้วก็จุดเด่นของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือเรื่องคุณภาพเสียง ผมรู้สึกว่า FiiO CC Pro 2เนี่ยทำได้ดีกว่า Air 4 Pro ประมาณนั้น
คิดเหมือนกันคิดเหมือนกันว่า
เออ
FiiO CC Pro 2ช่วงย่านเสียงร้องกับเสียงแหลมอะ
ใช่
รู้สึกแบบมันละเอียดมันไม่ซึบซับ
มันไม่ซึบซับเออมันไม่ซึบซับใช่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น
ใช่
Air 4 Pro เนี่ยมันจะแบบมีความแบบคมคมซึบซับนิดนึง ถ้าแบบเอาแบบฟังนานๆใส่นานๆแบบ2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
อืม
CC Pro 2 ตอบโจทย์กว่า Air 4 Pro
ใช่
ประมาณนั้น มันถือว่าเป็นตัวที่มันไม่ได้ออกมาใหม่นะ แต่มันยังอยู่แบบอยู่เหมือนอยู่ค้ำฟ้าไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ใช่มันยังแบบว่ายังเป็นรุ่นที่แบบว่าคนพูดถึงแล้วก็ยังนิยมใช้กันอยู่นะครับ
อืม ใช่
FiiO CC Pro 2เป็นอีกตัวหนึ่งหูฟัง
ใช่
ที่จาก FiiO ที่เราอยากแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่มองหาหูฟังไม่เกิน
ครับ
3,000 บาท
อืม
นะครับ
โอเคครับ ต่อไปเป็นแบรนด์ที่ 3 ครับ ก็เป็นแบรนด์ One Audio ก็สำหรับรุ่นนี้คือ One Audio Open Lock S เป็นหูฟังแบบทรง Open Ear ก็ทรง Open Ear ก็คือเป็นทรงแบบว่าที่เขาเรียกว่าอะไรเป็น Ear Hook คล้องหู
เอวของหู
แล้วก็สามารถใส่ได้แบบว่าใส่ได้เลยเหมือนแปะหูอยู่ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นหูฟังที่เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย
อืม
หรือว่าคนที่แบบไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ แต่จะเน้นการใส่ใช้งานได้ทั้งวันหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคนที่ไม่ได้เน้นเขาเรียกว่าอะไรรายละเอียดเสียงแบบเท่า
อืม อ่า
in ear หรือ earbud อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ เน้นฟังแบบไม่คิดมาก
ฟังเรื่อยๆ ชิลๆ
สบายสบาย
ผมว่าหูฟังทรง Open Ear แบบนี้เป็นทรงที่ตอบโจทย์ จุดเด่นของรุ่นนี้ Open Lock S นะครับ ก็เรื่องแบตเตอรี่อึด
อืม
แบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่นะ
19 ชั่วโมงตามสเปคแต่ว่าเท่าที่แบบไป
19 ชั่วโมง
test มาก็อาจจะแบบหล่นมาเหลือที่ประมาณ 15 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ถึง
ต่อการใช้งานครั้งหนึ่งนะ
อ่า
ผมถือว่าเป็นแบตเยอะมากเลยนะพี่ครับ แล้วก็จุดเด่นต่อมาจะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรการคุยโทรศัพท์
อืม
ใช้คุยประจำวันได้รู้เรื่อง ใครที่แบบเน้นใส่ออกกำลังกายเป็นหลัก ไม่ว่าจะใช้ outdoor หรือว่าฟิตเนส เราใช้อยู่แล้วเรายังได้ยินเสียง ambient รอบข้างอยู่
อืม
นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องแบบสมมุติคนไปวิ่งตามสวน
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะได้ยินเสียงฝีเท้าของคนรอบข้างประมาณนี้สำหรับรุ่นนี้จะมีการกันน้ำ
กัน อืมที่
กันน้ำกันเหงื่อที่ IPX5 สำหรับรุ่นนี้พวกเรื่อง character เสียง
อืม
ผมต้องบอกก่อนเขามีโหมดเสียงมาอยู่ 2 โหมด จะมี Relax Mode กับ Rock Mode Relax ก็ตามชื่อเลยพี่
relax
ก็คือมันก็จะเสียงแบบนุ่มๆเนียนๆ
เสียงมันก็มานุ่มๆเรื่อยๆ
เบาๆ แต่ว่าถ้า Rock Mode เนี่ยก็จะมีความแบบหนักแน่น มีแรงปะทะหน่อยมีความชัดๆหน่อย
มีแรงปะทะมีเบสที่แบบพุ่งขึ้นมาให้แบบรู้สึกจับต้องได้อะไรเงี้ยแต่เห็นเป็นหูฟัง open แบบนี้แต่ว่า One Audio Open Lock S เนี่ยเขาจูนเบสมาได้ดีมากๆนะครับ
แน่นอนเพราะว่าตัวนี้เขามีเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า Tube Bass นะครับ
อืม
ก็มันจะช่วยย่านเสียงเบสให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไร มีแรงปะทะที่แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ใช่มีมวลที่รู้สึกจับต้องได้มากขึ้นฟังเพลงป๊อปเพลงฮิปฮอปเนี่ยเรายังรู้สึกได้ถึงเสียงเบสเสียงคิก
ใช่ แต่ในที่นี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันยังไม่ได้ไปแบบแตะระดับพวก in ear หรือ
ใช่
earbud ที่เบสดีๆนะ
เบสมันไม่ได้แบบขนาดแบบ
ใช่
in-ear แน่นอนอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้
ใช่ ใครที่ชอบแบบ ความรู้สึกแบบสวมใส่โปร่งๆอ่ะแล้วก็อยากได้เสียงที่มันยังชัดแล้วก็ใส่ได้ตลอดวันอะไรอย่างเงี้ย
Open Lock S
S
ถือว่าเป็นหูฟัง Open ค่าตัวไม่สูงเหมาะกับคนที่อยากเริ่มลองใช้
อืม
แล้วก็เหมาะกับคนที่แบบใช้ Open อยู่แล้ว แต่อยากมองหาตัวที่ประหยัดประหยัดหน่อยแต่ว่าคุณภาพดีๆหน่อย
ครับ สำหรับ OpenLock S นะครับราคาอยู่ที่ 2,990 บาท
ไม่แพงเลย ไม่แพงไม่แพง
ใช่ ไม่เกิน 3,000
ใช่
ก็ผมขอบอกก่อนว่าจริงๆรุ่นนี้มันเป็นรุ่นเริ่มต้นของเขานะ
อืม
ของแบรนด์ One Audio
อ่า
แต่ถ้าใครอยากขยับไปรุ่นที่มันโปรมากขึ้นอ่ะเขาก็ยังมีอยู่ก็คือ
อ่า
One Audio OpenLock Pro
อืม
แต่ว่าราคามันจะอยู่เกินช่วง 3,000 บาทขึ้นไปเราเลยไม่ได้เอามาอยู่ในคลิปนี้
ครับผม อืม
นะครับประมาณนี้
อ่า
ต่อไปแบรนด์ที่4
เป็น Jabra Elite 4 นะครับ รุ่นนี้เลย
ตัวนี้เป็นหูฟังอะไรอะพี่
อันนี้เป็นหูฟังทรง in-ear ของจากทาง Jabra ค่าตัวของมันอะสูงกว่าเกิน 3,000 นะ แต่ว่าด้วยความตัวเนี้ยจัดโปรบ่อยมากนะครับ บางทีแบบราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 หรือบางทีแบบโปรไหนแรงๆเงี้ย
อืม อืม
ก็อยู่ที่ประมาณ 1,990 บาทเหตุผลที่เอาอยากแนะนำ
อือหือ
Jabra Elite 4 ก็คือมันเป็นหูฟังทรง in-ear นะครับ ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นใส่สบายมากๆที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับ
อืม
ตัวเนี้ยมันเหมาะกับคนที่มองหาหูฟังทรง in-ear ที่เน้นใส่สบายในเรื่องของสเปคเนี่ยตัวนี้มีโหมดตัดเสียงรบข้าง Active Noise Cancelling ที่
อืม
อยู่ระดับที่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ความเงียบอาจจะยังสู้หลาย ๆ ตัวในนี้ไม่ได้แต่ว่าก็เพียงพอที่จะเอาอยู่พวกเสียงห้างเสียงถนนนะครับ เรื่องของไมโครโฟนตัวนี้ก็คุยชัดดีนะครับ
อืม
ถ้าคุยในที่เงียบในออฟฟิศในบ้านอะไรเงี้ยโอเคอันเนี้ยชัดแจ๋วเลยใช่สบายมากแต่พอเอาไปคุยข้างนอกก็ยังฟังรู้เรื่องอยู่นะ
สบายสบาย อืม
แต่ปลายสายก็ยังมีพอได้ยินเสียงแบบ noise จากฝั่งเราบ้าง ก็ Jabra Elite 4ก็เป็นตัวที่น่าสนใจมาก
อืม
แล้วก็ยังต่อ multi point ได้ด้วยก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของโทนเสียงตัวเนี้ยจะออกไปทางแบบอุ่นๆเบสพุ่งๆหน่อยนะครับเหมาะกับคนที่แบบชอบเสียงแบบสไตล์แบบฟังสนุก
มันอืม อืม ใช่ ใครชอบเบสอ่ะ
ใครชอบเบสมา Elite 4 เป็นตัวที่แบบอยากแนะนำ
อืม ไม่ผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆหูฟังทรงเนี้ยตั้งแต่ Jabra Elite 3 Elite 4 Elite 7 อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นทรงกลมแบบนี้หมดเลยนะ
เป็นทรงกลมแบบนี้หมดเลยที่
แต่ว่าใส่แบบโหสบายมาก
เพราะว่าดีไซน์ของเขามันดีอยู่แล้ว
ใช่
มันใส่สบายอยู่แล้ว เขาก็เลยแบบเลือกที่ใช้โมนี้ไป
ใช่
ตลอดฝากนะครับผม Elite 4 นะครับสำหรับคนที่มองหา in-ear ที่แบบเน้นความสบายเป็นหลักนะครับ แล้วก็เน้นคุยโทรศัพท์ เน้นใส่นั่งทำงาน
โอเคครับต่อไปเป็นแบรนด์สุดท้าย
แบรนด์สุดท้ายที่พวกเราอยากจะแนะนำกันนั่นก็คือ Edifier Check
ผมขอเริ่มที่เป็นทรง Open Ear ก่อนดีกว่า สำหรับอันนี้คือมันเป็นรุ่นใหม่เลยพี่เป็น Edifier Comfo Run นะครับก็ชื่อก็บอกอยู่แล้ว Comfo Run
Comfo Run ก็คือ
น่าจะเดากันง่ายๆแล้วแหละเป็นหูฟังออกกำลังกายใครจะเอาไปใช้ฟิตเนสอะไรเงี้ยก็ใช้ได้หมดนะครับก็สำหรับรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 2,390 บาทจุดเด่นคือมันเวลาสวมใส่เนี่ยคือมันก็ยังสวมใส่สบายเหมือนพวก Bone Conduction อยู่นะครับแต่ว่าเรื่องเสียงเนี่ยมันจะมีความชัดเจนแล้วก็มีความแม่นยำมากกว่า Bone Conduction เยอะสำหรับใครที่ชื่นชอบการออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็ ใส่หูฟังใช้ฟังเพลงใช้ดูหนังดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยไปด้วยตอนออกกำลังกายก็พวกรุ่นหูฟังแบบที่เป็นทรง
อืม
Open Ear เนี่ยจะตอบโจทย์ในเรื่องของการออกกำลังกายหรือว่าการใช้งานแบบทั่วๆไปพวกใส่เดินทางใส่
อืม อืม ใส่เดินทางใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับในส่วนของไมค์นี่ไมค์เป็นยังไงบ้างครับคุณเช็ค
เออใช่ สำหรับผมเท่าที่ผมลองมาการคุยโทรศัพท์ในชีวิตประจำวันนะผมบอกว่าตัวนี้ใช้คุยรอดเลยคือเสียงรถเนี่ยมันยังมีเข้ามาอยู่แหละ
อืม ปลายสายยังพอได้ยินเสียงน้อยบ้าง
ไป ได้ยังได้ยินเสียงรอบตัวของเราอ่ะแต่ว่ายังคุยรู้เรื่องแล้วหูฟังทรงประเภทนี้ผมว่าการใช้งานแบบตามร้านกาแฟมันดีนะ
แต่ เขายังฟังเรารู้เรื่อง อืม อืม
หมายถึงคุณก็นั่งใส่คล้องหูไปเรื่อยๆอ่ะ
อืมในขณะที่แบบยังได้ยินเสียงรอบตัวอยู่
ใช่ยัง สำหรับแนวเสียงของ ComfuRun ตัวนี้
อืม
ผมต้องบอกว่ามันจะเป็นสไตล์แบบคือ Edifier เนี่ยเขาจะมีความคมชัด
อืม
ตามแบรนด์ของเขาอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับรุ่นนี้มันก็ยังคมชัดอยู่นะพี่แต่ด้วยความที่มันลักษณะมันเป็น
ใช่
Open Ear
อ่า
มันเลยทำให้เสียงอ่ะมันจะมีความนุ่มนวลกว่าพวก In Ear พวก Earbud อย่างเงี้ยแต่ว่าเสียงเบสหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยังจับต้องได้อยู่นะ
อืม ยังออกมาเป็นลูกๆอยู่หัวโน้ตยังออกชัดๆอยู่
อันนี้คือเทียบกับหูฟังที่เป็น Open Ear นะใครที่ชอบฟังแบบเพลงอย่างผมเนี่ยฟังแบบ Tattoo Color
Tattoo Color
แบบเพลงป๊อปป๊อปตัว Per Piece อะไรอย่างเงี้ยคือแบบฟังได้หมดเลยนะผมรู้สึกว่ามันเป็นหูฟังที่ฟังได้กว้างอ่ะใครที่หาหูฟังทรง
อ่า
Open Ear นะครับแล้วก็ชื่นชอบในแบรนด์ Edifier อยู่แล้วอ่ะผมมองว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆนะครับเพราะว่าณเวลานี้ตอนนี้มีอยู่แค่
อืม อืม
ComfuRun รุ่นเดียวนะครับ
อ่า ถ้าเกิดว่าเทียบกับอันเนี้ยในเรื่องของเบส
ถ้าเทียบกับ OpenLock S ใช่ไหม
อ่า
ผมมองว่าความสะดวกมันต่างกันอย่างแรกคือที่ OpenLock S อ่ะมันเป็นแบบเหมือนมันเป็นคล้ายๆ True Wireless แยกข้างมาแล้วใช่ไหมพี่แต่ว่าอันเนี้ยมันยังเป็นแบบเป็น
อ่า
Wireless คล้องหูอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยคือความสะดวกสำหรับผมนะ
อืม
ผมรู้สึกว่าผมอาจจะชอบฟังแบบหูฟังแบบ True Wireless แยกข้างมากกว่าแต่ว่าถ้าการใช้ออกกำลังกายอ่ะผมจะชอบแบบนี้มากกว่า
อ๋อ
โดยที่มันเป็นแบบชิ้นเดียวเลยแล้วมันแบบสามารถแบบคล้องหูหรือเวลาเราไม่ใช้อ่ะเนี่ยก็คล้องอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นหูฟังอันเนี้ยเวลาเราไม่ใช้อ่ะถอดออกมาแล้วมันก็ต้องอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรื่องเสียงอ่ะผมมองว่ามันเป็นคนละสไตล์กันถ้า
อืม
One Audio เนี่ยมันจะมีความคมปลายแหลมเป็นประกายมากกว่าแต่ว่าอันเนี้ยมันจะออกโทนเสียงร้องที่แบบแน่นหนามากกว่านุ่มๆ
อ่า นุ่มๆป่ะ แบบอุ่นๆนะ
ประมาณเป็นเสียงร้องอุ่นๆประมาณนั้น
แหลมแบบแหลมแบบไม่ได้ออกปลายแบบคมมาก
ใช่การใช้งานด้านอื่นๆน่ะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกใส่ดูหนังดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยเรื่อง delay ผมมองว่าใกล้เคียงกันมากแบบ
อืม
แทบไม่รู้สึกแล้วเรื่องไมโครโฟนผมมองว่าใช้คุยได้ดีทั้งคู่เลยใช่
ก็คือชัดทั้งคู่เลยใช้คุยชัดทั้งคู่เลย
ใช่ครับประมาณนั้นจริงๆ2ตัวนี้แล้วแต่เลยว่าใครชื่นชอบสไตล์หูฟังแบบไหน
รุ่นถัดไปที่อยากจะแนะนำก็คือเป็นเพิ่งเข้ามาใหม่เลยแบบว่าสักพักแล้วนั่นก็คือ
อืม
Edifier W260NC ตัวนี้นะครับเป็นหูฟังทรง In-Ear อีกตัวหนึ่งที่ให ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดนะครับ เนื่องจากอย่างแรกเลยคือเรื่องของดีไซน์เขาไม่ได้ดุดันเหมือนพวก Niwbud Pro ผมชอบวัสดุดีไซน์มากๆนะครับในรุ่นนี้นะครับ
รู้วัสดุดีมากเลยเนี่ย
ใช่เพราะมีการทำผิวแบบเหมือนแบบผิวคล้ายๆหนังอะแต่จริงๆมันไม่ใช่หนังนะ
อืม
มันเป็นแบบแค่ texture
มันเป็น texture ใช่
texture มันคล้ายๆหนัง เจ้า 60 260 NC ตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบใส่สบายมากๆ
อืม
ตัวหนึ่งของ Edifier เลยเท่าที่ผมเคยลองมา ตรงท่อเสียงของมันเงี้ยมันแบบมันไม่ได้ยาวมากอะเวลาใส่มันแค่แบบอุดหูเฉยๆอะมันไม่ได้เข้าไปในหูลึกอะในเรื่องของไมโครโฟนตัวนี้ไมโครโฟนแบบผมว่าให้คุยชัดพอๆกับพวกรุ่น top ๆของเขาเลยก็คือตัว Niwbud Pro 2 คุยใน indoor เรียบร้อยคุยชัดแน่นอนนะครับแต่พอไปคุยข้างนอกนะครับตัดเสียงรบกวนรอบข้างอ่ะปลายสายแทบไม่ได้ยินเสียงทางฝั่งเราเลย ได้ยินแค่เสียงพูด มีโหมดเชื่อมต่อ2อุปกรณ์พร้อมกันด้วยนะครับแล้วแบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณใช้ได้ประมาณ
อืม
4-6 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่ละคน แล้วก็ในเรื่องของเสียงตัวนี้นะครับเขาจูนเสียงมาไม่เหมือน Edifier ตัวอื่นนะครับก็คือตัวนี้มีความรู้สึกว่ามีความนุ่มมีความ balance มากกว่า ถ้าเกิดคิดไม่ออก ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยฟัง AirPods Pro มาเนี่ยหน้าตาโทนเสียงของ 260C ตัวเนี้ยไปทาง AirPods Pro เลยนะครับ ก็คือมีเบส
อืม
มีกลางมีแหลมที่แบบหนาอิ่มกำลังดีนะครับออกไปทางโทน balance ฟังได้ดีทุกแนว
อืม
นะครับ โดยเฉพาะเพลงป๊อปเพลงล็อกหรือว่าเพลงฮิปฮอปที่แบบมี mix เบสมาแบบหนักๆ sub หนาๆอะไรเงี้ย
อืมแบบจังหวะแบบสนุกสนุกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ตัวเนี้ย sub แบบ sub bass เขาแบบลงได้ลึกมากๆซึ่งก็เป็น
อืม
Edifier ตัวหนึ่งในย่านราคา 2,000 ที่เสียงดีมากๆตัวหนึ่งไม่อยากให้พลาด
อืม ครับ
นะครับ ถ้าเกิดว่ามองหาความครบด้าน
มันมีกี่สีพี่รุ่นนี้
ครบเครื่อง มี 2 สี มีสี Ivory กับสี Dark Blue เป็นน้ำเงิน
เข้มๆเหรอ
น้ำเงินเข้มมากก็ประมาณนี้ครับ260 NC ตัวนี้ไม่อยากให้พลาดนะครับ ถ้ามองหาความสบายความครบด้านจาก Edifier แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบ In Ear อยาก
อืม
มี Earbud ตัวไหนของ Edifier ดีๆบ้างก็ตัวนี้เลยครับ รุ่นยอดนิยมนะครับ
ยอดนิยม
W320TN ตัวนี้นะครับ เป็นหูฟังทรง Earbud จาก Edifier ที่เสียงดีคือจุดเด่นตัวเนี้ยมันเป็นหูฟัง
ครับ
Earbud ที่มี Active Noise Cancelling นะครับ หรือว่าโหมดตัดเสียงรอบข้างอาจจะไม่ได้เก็บเงียบแบบทุกเสียงอะไรเงี้ย
ใช่ จริงอ่ะ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามันอยู่ในระดับที่แบบมันอยู่แบบสงบโฟกัสได้อะไรเงี้ยในเรื่องของโทนเสียงตัวนี้เป็นโทนเสียงที่ออกไปทางใส
อืม ใช่ อืม
ในขณะที่มีเบสที่แบบจับต้องได้นะครับ
จับต้องได้
เบสมีความหนามากๆนะครับตัวหนึ่ง
เห็นด้วย
ในเรื่องของไมโครโฟน 320TN นะครับ เป็นหูฟังที่ไมค์ดีมากๆตัวหนึ่ง
โคตรแจ่ม
ใช่ แล้วก็เชื่อมต่อ2อุปกรณ์พร้อมกันได้ ตอบโจทย์คนที่แบบอยากใช้หูฟังทั้งโทรศัพท์ทั้งคอมพร้อมๆกัน
ครับ
ก็เป็น earbud ตัวหนึ่งที่ราคาไม่แรง
อืม
แต่คุณภาพเกินราคามาก
ใช่
ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆไว้นะครับ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวที่จริงๆก็เก่ามากแล้ว
แต่มันก็ยังแบบโหยัง
ใช
ยอดฮิตยอดนิยมเหลือเกินอ่ะ
่ คือที่เหตุผลที่เอาเข้ามาก็คือแบบราคาเปิดมันอะ3,000 3,990 บาทตอนนี้เรามีการปรับราคามาเหลือเพียง
อืม
2,990 บาท สเปคของ Edifier Neobuds Pro 1 นั้นยังอยู่ในระดับที่เอาอยู่ในปี 2024 ตัวนี้โดยเฉพาะเรื่องของโหมดตัดเสียงรอบข้าง
ใช่
Active Noise Cancelling ตัวนี้ พูดง่ายๆเลยถ้ามองหาหูฟังตัดเสียงรอบข้างที่เงียบที่สุดในช่วง 2,000 นะ
ช่วงเนี้ยตัวนี้กิน
ตีหมดเลย <laughs> ตัวนี้ดีสุดเลยนะครับ
<laughs>
เงียบสุดเลยนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเรื่องของไมโครโฟนนะครับ ก็อยู่ในระดับที่คุยชัดมากอาจจะมีบางด้านที่แบบว่าสเปคที่แบบตามไม่ทันแล้วล่ะเริ่มจะตามไม่ทันแล้วนั่นก็คือเรื่องของต่อ2อุปกรณ์พร้อมกันตัวนี้ไม่มี
อืม อ่า
ก็ยังเป็นหูฟังในย่านราคา 2,000 ที่ตอบโจทย์คนที่อยากหาหูฟังที่แบบเฮ้ยขอใส่เงียบๆอ่ะ
อืม
ขอที่สุดอ่ะตอบโจทย์
มันไม่ใช่แค่ด้านนั้นด้านเดียวนะพี่เรื่องเสียงเรื่องตัดเสียงรบกวนเรื่องไมค์ผมว่ามันแทบทุกด้านเลยที่แบบโอ้โหแบบ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ผมลองไปใช้จริงเนี่ยคือต้องบอกว่ามันใช้ได้ทุกด้านตามแบบไลฟ์สไตล์ผมอะ
ส่วนในเรื่องของโทนเสียงนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ sound แบบ V shape แบบเบสหนักๆ sound แบบสาดๆหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
เน้นฟังร็อกฟังเมทัลอะไรเงี้ยหรือป๊อปก็ดีนะ
อือฮึ อืม
ก็ Edifier Neobuds Pro 1 เป็นตัวที่ตอบโจทย์รสนิยมการฟังเพลงด้านนั้นได้อย่างดีเลย
และจุดเรื่องเสียงอะที่ผมชอบของตัวเนี้ยมันจะมีเรื่องแบบการปรับcustom EQ ใน แอปอะ
Custom EQ ใช่
โคตรเจ๋งเลยมันปรับได้แบบเป็นผมจำไม่ได้ว่า EQ แบบกี่ก้านอะกี่ band ไม่รู้อะ
ประมาณ4
หลายเยอะอะเยอะอยู่เนี่ย
ประมาณ เลือกใส่ตัวเลขได้เลย
เออใช่
นะครับมันไม่ได้แบบ fix ได้มันไม่ได้ fix band ไว้ให้นะคือแบบเราเลือกเอง
ใช่
แล้วก็ปรับไอ้นี่ได้ด้วย bandwidth ไอ้
อ่าความแคบความกว้าง
ความแคบ ของ EQ ของแต่ละ
ใช่
band อะไรเงี้ยก็คือแบบก็เป็นหูฟังที่ปรับ EQ ได้ละเอียดมากที่สุดตัวหนึ่งเลย
ละเอียดมาก
ถึงมันจะเก่าแต่มันก็ยังเก๋าในปี 2024 ครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามีคลิปทดสอบเสียงไมค์ของหูฟังทุกตัวในนี้นะครับ
อืม
ให้เพื่อนๆได้ฟังเทียบกันจะได้เห็นภาพกันเนาะ
อืม
ไปดูกันเลยครับ Hello Test ครับผม นี่คือเสียงไมค์ของ Edifier Neobuds Pro นะครับ ในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ Hello Test 1 2 3 4 Hello Test 1 2 3 4 ครับ Hello Test ครับผม นี่คือเสียงไมค์ของ Edifier Neobuds Pro ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนนะครับ Hello Test 1 2 3 4 Hello Test 1 2 3 4 ครับ Hello Test ครับผม นี่คือเสียงไมค์ของ Edifier W260NC ในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ Hello Test 1 2 3 4 Hello Test 1 2 3 4 ครับ Hello Test ครับผม นี่คือเสียงไมค์ของ Edifier W260NC ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนนะครับ Hello Test 1 2 3 4 Hello Test 1 2 3 4 ครับ Hello Test ครับผม นี่คือเสียงไมค์ของ Edifier W320TN นะครับ ในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวน Hello Test 1 2 3 4 Hello Test 1 2 3 4 ครับ ฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ Edifier W320TN ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนนะครับ ฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ Edifier Comfo Run ในสถานที่ไม่มีเสียงรบกวนนะครับฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ Edifier Comfo Run ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนนะครับฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับฮัลโหล test ครับนี่คือเสียงไมค์ของ Fiil CC Pro 2 นะครับในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนนะครับฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ Fiil CC Pro 2 ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนนะครับฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับ ฮัลโหล test ครับนี่คือเสียงไมค์ของ SoundPEAts Air 4 Pro ในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ SoundPEAts Air 4 Pro ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนนะครับฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ SoundPEats Air 4 นะครับในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ SoundPEats Air 4 นะครับในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนนะครับฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ Jabra Elite 4 ในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนนะครับฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ Jabra Elite 4 ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนนะครับฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ One Audio Open Lock S ในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนนะครับฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ One Audio Open Rock S ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนนะครับฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับ มาถึงช่วงสรุปสุดท้ายแล้วนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมา wrap up ให้นะครับว่าหูฟังตัวไหนเหมาะกับใครบ้างอ่ะ
ใครตามหาหูฟังทรง Open Ear
อืม
ที่มันอยู่ในช่วงแบบงบราคาประมาณไม่เกิน 3,000 บาท
อืม
ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 2 รุ่นนี้นะครับ
อืม
ก็คือ One Audio Open Lock S กับEdifier Comfo Run 2 รุ่นนี้จะเห็นได้ค่อนข้างชัดมากเลย ผมว่าถ้าใครแบบออกกำลังกายแบบจัดๆเลยอะ
อืม
ผมว่ามาที่รุ่นนี้ Comfo Run แต่ว่าใครที่ยังแบบออกกำลังกายแล้วก็มีใช้งานด้านอื่นๆด้วยอ่ะการสวมใส่ที่แบบยังต้องการเป็นรูปทรงแบบ
อ่า
True Wireless แยกข้างอย่างเงี้ย
อ่า
ผมมองว่า Open Lock S รุ่นนี้ตอบโจทย์มากกว่า Comfo Run การใช้งานรวมๆเนี่ยผมมองว่าเรื่องเสียงมีลักษณะที่เป็นโทนที่เป็นของตัวเองอยู่ ใครชอบเสียงที่แบบเบส ชัดๆหน่อยนะครับ
อืม
แบบมีเบสมีมวลที่จับต้องได้ ผมแนะนำว่าไป
อืม
Overlock S
อืม
นะครับ แต่สำหรับใครที่ชอบแบบใสๆเนียนๆฟังสบายแต่รายละเอียดยังได้ยังชัดอยู่ ผมว่าไป Comforun
อืม
ใครที่หาหูฟัง Open Ear อยู่ก็ห้ามพลาด 2 รุ่นนี้
โอ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นแบรนด์ Soundpeats นะครับ
อ่ะ
ก็ช่วงสรุปของแบรนด์ Soundpeats ก็คือ ถ้าใครชื่นชอบหูฟังที่เป็นทรง earbud นะครับของ
นะ
Soundpeats ก็ผมแนะนำไปเลยว่าให้ไปที่ Soundpeats Air 4 นะครับก็แล้วก็รุ่นนี้คือมันจุดเด่นมันจะคือเรื่องเสียงที่มันเป็น
Air 4
earbud แต่ว่าเสียงเบสเนี่ยยังดีอยู่ใส่ฟังเพลงดูหนังใส่คุยโทรศัพท์ในชีวิตประจำวันได้
อืม
ถ้าใครเนี่ยไม่ชอบใส่ earbud ก็ชอบถ้าชอบ
อืม
in-ear นะก็ไปเนี่ย Soundpeats Air 4 Pro
Air 4 Pro ได้
นะครับก็ขวัญใจหรือสาวกแบรนด์ Soundpeats เนี่ยจะรู้กันดีอยู่ว่าตัวนี้ก็จะมีฟีเจอร์ที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นแบบระบบตัดเสียงรบกวน
อืม
คุณภาพเสียงที่ดีฟังต่อสองอุปกรณ์ได้นะครับ
ต่อสองอุปกรณ์ก็ได้
แล้วก็แบตแบบ 5-6 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยต่อการใช้งาน
อืม
1 ครั้ง คุยเรื่องคุยสายก็คุยชัดแบบใช้ประชุมงานใช้นู่นนี่ได้
อืม
เรียกได้ว่าเป็น in-ear ที่ใช้งานได้ครบครันของ Soundpeats นะครับ
อ่ะ
แบรนด์ต่อไปเป็น Edifier โอเค
Edifier นะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมองหาหูฟังที่ตัดเสียงรบกวนที่เงียบที่สุดนะครับ ผมแนะนำ Edifier NeoBuds Pro 1 นะครับ ก็ยังมีความเก๋าเกมอยู่ครับในปี 2024 ดีมากนะครับ
ครับ
เสียงดีไม่ดี ถ้าเกิดว่ามองหาอีกตัวเลือกหนึ่งของ Edifier ที่แบบแต่ว่าอยากได้ sound ที่มันฟังสบายใส่สบาย แล้วก็เน้นไปทางไมค์จะแนะนำ2ตัวนี้นะครับ ถ้าชอบ Earbud มา Edifier W320 TN ได้ หรือว่าถ้าชอบ In Ear นะครับก็มา Edifier W260NC ตัวนี้ ต่อไปเป็น Sound เป็น Fiil
FiiO นะครับ ก็เมื่อกี้พี่กูพูดไปแล้วถ้าเป็น Edifier เป็น NeoBuds Pro ที่เสียงแบบคมชัดรายละเอียดชัด ใครที่ไม่ได้ชอบแบบรู้สึกว่าตัวเองชอบแบรนด์ FiiO หรือว่าชอบคุณภาพวัสดุที่มีความเป็นแบบโลหะเป็นอะไรพรีเมียมเท่ๆหน่อย
เท่ๆแบบชอบดีไซน์ธรรมชาติ
แล้วก็ชอบคุณภาพเสียง แล้วก็อยากได้ตัวที่แบบใช้คุยโทรศัพท์รู้เรื่องด้วยเชื่อมต่อ
อืม
2 อุปกรณ์ได้ด้วย ผมก็แนะนำไปที่
อืม
FiiO CC Pro 2
อืม
แต่ว่าเรื่องโทนเสียงจะมีความแตกต่างกันที่โทนเสียงย่านเสียงแหลมหรือเสียงสูงเนี่ย
นะ ใช่
ตัวนี้เขาจะเนียนและนุ่มกว่า แล้วถ้าใครแบบสมมุติว่ารู้สึกว่านุ่มหรือเนียนเกินไป ก็สามารถปรับใน EQ ในแอปได้ พวกโทนเสียงเบสอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถลงได้ลึกมีแรงปะทะที่ดี
ไม่ได้ อืม
ฟังได้ทุกแนว แล้วก็นี่เลยตัวสุดท้าย Jabra
ถ้าใครชอบ
Elite
Jabra Elite 4 แต่ยังไม่รู้จะซื้อรุ่นไหนนะครับ ก็แนะนำตัวรุ่นนี้ก็ได้นะครับไม่เกิน
ครับ
3,000 บาท ตัวนี้ใส่สบายมากๆนะครับ
แล้วก็เรื่องสีเนี่ยผมต้องบอกว่าแบรนด์แต่ละแบรนด์น่ะน้อยมากๆเลยนะที่ทำหูฟังสีเนี่ย
แล้วก็ในเรื่องของเสียงก็เบสฟังสนุกดีนะครับ ในเรื่องของไมค์ก็คุยรู้เรื่อง แล้วก็ต่อ multipoint ได้ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบ Jabra ก็แนะนำเป็น Elite 4 นะครับ
หรือใครแบบไม่ได้ชอบหูฟังแบบทรงมีก้านหรืออะไรเงี้ยก็อันนี้ตอบโจทย์มากๆเพราะเป็นหูฟังทรงกลมด้วย
ก็ประมาณนี้
โอเค
สำหรับหูฟังราคาไม่เกิน 3,000 บาททั้ง 8 ตัวนี้
ครับ
ถ้าเพื่อนๆสนใจหูฟังใน list นี้ แล้วอยากได้ก็ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ www.425degree.com นะครับ รีวิวชัดคัดของดี สั่งง่ายส่งไว ได้ของชัวร์ครับผม
ได้ของชัวร์ครับ